วันนี้เวลา 19:01 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกรรณทดน้ำซึ่งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 รวมทั้งสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการรักษาและพัฒนาโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพให้เป็นที่ภาคภูมิใจของคนไทยและเป็นที่ชื่นชมในระดับนานาชาติโอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรและการแสดงโขนซึ่งยึดแนวบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกรรณทดน้ำตั้งแต่หลังจากที่กุมภกรรณทำศึกโมฆศักดิ์กับพระลักษณ์แต่ไม่สำเร็จจึงคิดหาวิธีทำกลศึกนิมิตกายลงไปใต้น้ำทำพิธีทดน้ำนอนขวางแม่น้ำไว้เพื่อขัดขวางกองทัพพระรามเมื่อหนุมานแปลงเป็นเหยี่ยวสืบรู้ความลับของกุมภกรรณจึงดำน้ำลงไปพบกุมภกรรณนอนขวางอยู่จึงนิมิตกายแผลงฤทธิ์ต่อสู้จนกุมภกรรณแพ้หนีไปจากนั้นกุมภกรรณยกกองทัพออกรบกับฝ่ายพระรามพระลักษณ์จนกุมภกรรณต้องสอนเห็นพระรามมีสี่กรรู้ว่าเป็นพระนารายณ์อวตารจึงทูลขอโทษและฝากพิเภกพระรามให้อภัยอย่าโทษและให้พรกลับคืนสู่ฟากฟ้า หลังจากจบการแสดงพระราชทานพระวโรกาสให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยนำผู้แทนคณะกรรมการและคณะนักแสดงเฝ้ารับพระราชทานช่อดอกไม้สำหรับการแสดงโขนในครั้งนี้นำการออกศึกของกุมภกรรณในครั้งที่ 3 และครั้งที่ 4 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของกุมภกรรณมาจัดแสดงเพื่อให้เห็นถึงความรักความสามัคคีความผูกพันของพี่น้องวงญาติที่ไม่อาจตัดขาดกันได้รวมทั้งการให้อภัยไม่จองเวรให้เป็นบาปเป็นกรรมสืบต่อกันไปซึ่งคุณธรรมเหล่านี้เป็นหลักคิดที่ควรคงอยู่เป็นแบบอย่างอันดีงามสืบไปในสังคมปัจจุบัน เวลา 16 นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตณ วชิราวุธวิทยาลัยในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปยังหอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงกราบนักเรียนเป่าแตรนำเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีและร้องเพลงมหาวชิราวุธราชสดุดีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนักเรียนสวดวชิราวุธานุสรณ์สรณคาถาของสุชีโวภิกขุน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนมหาดเล็กหลวงหรือวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบันแทนการสร้างวัดประจำราชการด้วยทรงเล็งเห็นว่าหากทรงสถาปนาพระอารามขึ้นใหม่จะเกินความจำเป็นในส่วนของการบำรุงพระพุทธศาสนาสิ่งที่จำเป็นในขณะนั้นคือการให้การศึกษาแก่ราษฎรในวันที่ 29 ธันวาคม 2453 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดรับนักเรียนและถือเป็นวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียน จากนั้นเสด็จไปยังห้องสดับปกรณ์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์51 รูปพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทก ต่อจากนั้นเสด็จไปยังห้องพิธีนักเรียนร้องเพลงเราเด็กในหลวงเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัววงจุนดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีบทพระสุบินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 6 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการอันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าทรงครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา 15 ปีโดยเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2468 เวลา 17:31 น.เสด็จแทนพระองค์ไปยังสวนลุมพินีทรงถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาส่วนพระองค์แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานที่ดินณทุ่งศาลาแดงสำหรับจัดสร้างสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เพื่อจัดแสดงสินค้าเป็นครั้งแรกและจัดให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับประชาชน ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่อว่าสวนลุมพินี โดยในวันนี้ยังมีคณะองคมนตรีตลอดจนหน่วยงานต่างๆ อาทิวชิราวุธวิทยาลัย ผู้แทนสำนักนายกกับผู้แทนนายกรัฐมนตรีร่วมวางพวงมาลาณพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เวลา 17:56 นาทีเสด็จออกระหว่างสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายเปโดรสวาเลนเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสมาปฏิบัติหน้าที่ใหม่
Civilization, language, religion, social interaction is very impressive to me.